นายสุชาติ นพวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ออกตรวจพื้นที่การก่อสร้างปรับปรุงภูมิทัศน์ ริมตลิ่งแม่น้ำโขง บริเวณช่วงหน้าวัดลำดวน วัดศรีบุญเรือง และตลาดท่าเสด็จ ในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย เพื่อเตรียมความพร้อมเทศกาลออกพรรษาบั้งไฟพญานาค โดยเทศบาลเมืองหนองคายกำหนดจัดงาน 24-30 ตุลาคมนี้ บริเวณจัดงานอยู่ระหว่างการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัด ขณะนี้การก่อสร้างทั้งการปูพื้นใหม่ และการสร้างพญานาคจำลองขนาดใหญ่ และพื้นที่โดยรอบมีความคืบหน้าไปมาก ต้องเร่งให้เสร็จก่อนเปิดงานออกพรรษาบั้งไฟพญานาค เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่คาดว่าปีนี้จะมีไม่ต่ำกว่าปีที่แล้ว เพราะประชาชนและนักท่องเที่ยวยังคงให้ความสนใจมาเที่ยวชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค และท่องเที่ยวในช่วงงานภายในจังหวัดหนองคาย ทั้งนี้มีการจองห้องพักล่วงหน้าไว้แล้วจำนวนมาก พร้อมกันนี้ยังได้ขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการ โดยเฉพาะที่พัก โรงแรมต่างๆ ไม่ให้ฉวยโอกาสขึ้นราคาค่าบริการในช่วงดังกล่าวด้วย